สวัสดีครับ พบกับรายการ Bossa Cactus นะครับนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดเรื่องนะครับ วิธีการทำให้ตัว cactus ออกดอกนั่นเองนะฮะ ก็คือจะพูดเรื่องปัจจัยต่างๆนะครับที่มีผลต่อการออกดอกของตัว cactus นะครับ อันดับแรกครับคือ ความสมบูรณ์ของลำต้นนะครับของต้นตัว cactus เองนะครับหรือว่า ไม้อวบน้ำต่างๆนะครับ นะฮะ สองครับ เรื่องอายุครับ อายุไม้ที่ยังเล็กเกินไปนะฮะก็ยังไม่สามารถออกดอกได้นะครับ ต้องให้เขาอยู่ในช่วงที่ เต็มวัยนะครับนะฮะพร้อมต่อการขยายพันธุ์นะครับ เขาก็จะออกดอกนะฮะ สามครับนะฮะเป็นเรื่องของ ฤดูกาลนะครับ นะฮะ อย่างเช่นนะครับช่วงเมษาเนี่ยพวกยิมโนเนี่ยจะออกดอกดีนะฮะ หรือว่าอย่างช่วงปลายพฤศจิกาหรือว่าธันวาเนี่ยพวกอะริโอคาปัส ก็จะออกดอกดีนะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับฤดูกาลนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวหน้าร้อนนะครับ นะก็มีผลนะครับต่อการออกดอก นะครับ4ครับก็คือการกราฟนั่นเอง การกราฟเนี่ยก็คือจะเร่งวิวัฒนาการนะครับการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยให้ อยู่ในช่วงที่โตเต็มวัยได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับบางทีเนี่ยจะออกดอกแบบ ได้มากกว่าพวกที่เป็นไม้ธรรมดานะครับนะฮะ ก็มีผลนะครับ5ครับก็คือ แร่ธาตุสารอาหารในดินนั่นเอง นะครับก็มีผลนะครับที่จะช่วยให้ไม้นั้นสมบูรณ์ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ6นะครับก็เป็นพวก ปุ๋ยเคมีต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเน้นเป็นตัว P นะครับหรือว่าฟอสฟอรัสนั่นเอง ตัวฟอสฟอรัสเนี่ยก็จะมีหน้าที่เกี่ยวกับ ทำให้ต้นพืชเนี่ยออกดอกได้ดีนะครับนะฮะเร่งขนาดดอกเร่ง ให้เกิดตาดอกนะครับนะฮะ7ครับ ก็คือแสงหรือว่าแดดที่พอเหมาะนะครับ เพื่อให้พืชเนี่ย สร้างตาดอกออกมานั่นเอง นะฮะซึ่งหลายๆคนเนี่ยไม่มีพื้นที่อำนวยในการเลี้ยงนะครับก็จะเลี้ยงอยู่ตามชายคาบ้าน หรือว่าเลี้ยงในที่ที่แสงไม่พอนั่นเองนะฮะแทนที่จะได้ดอกก็จะได้เป็นไม้ที่ยืดนะครับอย่างผมเนี่ยก็เลี้ยง ในที่ที่ไม่ค่อย เหมาะสมต่อการ เลี้ยงเท่าไหร่นะฮะเลี้ยงตามชายคาบ้านอย่างเงี้ยฮะ ดอกมันจะออกน้อยนะครับ ก็จะอาศัยช่วงที่ วันไหนที่แดดนะครับเขาเปลี่ยนทิศทางหรือว่า กำลังแสงที่เพียงพอนะครับก็จะมีบางต้นเนี่ยออกดอกมานะฮะ ก็ นี่ครับเป็นปัจจัยนะครับประมาณ7ข้อหรือว่าอาจจะมีข้ออื่นอีกนะครับ ต่อการออกดอก cactus นะครับ สำหรับใครที่เลี้ยงแล้วนะฮะอยากได้ ต้นที่ออกดอกเลยนะครับ แนะนำว่า ให้ซื้อครับ ซื้อมาเลย ซื้อต้นที่ออกดอกมานะครับ แล้วก็ลองผสมพันธุ์นะฮะ แต่ว่า ความท้าทายมันอยู่ที่การเลี้ยงยังไงนะครับ ให้มัน ออกดอกนั่นเองนะครับสำหรับนักเลี้ยงบางท่านนะครับ นะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ สวัสดีครับ